พรอมิสใจดีปล่อยกู้ สามแสน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน ในวันนี้เราจะมาพูดถึงสินเชื่อเงินให้กู้ยืมอีกเจ้านะคะ ที่ให้กู้ได้จริงในช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาด นั่นก็คือสินเชื่อจากพรอมิสที่มีบริการให้สินเชื่อเงินให้กู้ยืม และยังปล่อยให้กู้สูงสุดได้ถึง สามแสน บาท แม้ว่าจะทำงานแบบรายวันก็สามารถขอยื่นกู้ได้ สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันได้เลยค่ะ สินเชื่อจากพรอมิสให้ยืมเงินได้โดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน ปล่อยวงเงินให้กู้สูงสุดถึง สามแสน บาท โดยทางพรอมิสเองนั้นเป็นบริษัทในเครือชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น และยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งผู้ที่กู้นั้นกู้ผ่านในรอบแรกไปแล้วก็สามารถที่จะขอกู้สินเชื่อเพิ่มได้อีก โดยที่ไม่ต้องปิดบัญชีเดิม หรือจะปิดบัญชีก่อนกำหนดก็ไม่ต้องเสียค่ายกเลิกสัญญาอีกด้วย โดยทางพรอมิสได้มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยของค่าบริการและค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ข้อดีของพรอมิสคือสามารถกำหนดค่างวดชำระคืนได้ ขั้นต่ำอยู่ที่ สอง เดือน สูงสุดสูงสุดถึง หกสิบ เดือน ตัวอย่าง ถ้าขอยื่นกู้ที่ สามหมื่น บาท ผ่อนชำระ สามสิบเก้า เดือน ผ่อนขั้นต่ำเพียงเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น คนที่ทำงานรายวันมีเงินเดือนเพียง หกพัน บาท ก็สามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะคะ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ที่จะขอสินเชื่อพร้อมมิตร หนึ่ง ต้องมีอายุ ยี่สิบ ถึง หกสิบสี่ ปี และเป็นคนไทย สอง ต้องมีรายได้ต่อเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ หกพัน บาท สาม อายุงานในปัจจุบัน มากกว่า หนึ่ง เดือนขึ้นไปสำหรับพนักงานรายเดือน สี่ หากเป็นพนักงานรายวัน การจ้างงานต้องมีอายุงานที่ หก เดือนขึ้นไป ห้า มีที่พักหรือที่ทำงานอยู่ในเขตที่สามารถติดต่อได้ หก ถ้ามีรายได้ที่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท ทางพรอมิสจะให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของเงินเดือนที่ได้รับ เจ็ด ถ้ามีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาท ทางพรอมิสให้กู้ได้สูงสุดถึง สามแสน บาท แต่ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ ในส่วนของเอกสารในการขอสินเชื่อพร้อมมิตรประกอบไปด้วย บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง เอกสารสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน และสมุดบัญชีธนาคารฉบับจริงสำหรับการรับเงินจากพรอมิตร การสมัครสินเชื่อเงินให้กู้ยืมพร้อมมิตรจะใช้เวลาพิจารณาอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า วันทำการ และหากต้องการรู้ผลไวใน ห้าสิบ นาที ให้ยื่นเอกสารโดยตรงที่สาขาสีลม ตึกธนิยะชั้นสอง เมื่อได้รับอนุมัติสินเชื่อเงินให้กู้ยืมพร้อมมิตรแล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งว่าได้รับอนุมัติ กี่บาท และแจ้งโอนเงินเข้าบัญชี ว่าจะโอนเข้าวันไหน รวมไปถึงแจ้งวิธีในการผ่อนด้วย แต่ถ้าขอกู้ไม่ผ่านทางพรอมิสก็แจ้งทาง เอส เอ็ม เอส มาในมือถือให้อีกด้วยนะคะ สำหรับวิธีการสมัครสินเชื่อพร้อมมิตร สามารถยื่นสมัครขอสินเชื่อพร้อมมิตรได้ด้วยตัวเองที่สาขาพร้อมมิตรทั่วประเทศ หรือจะสมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พรอมิส ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือหากมีข้อมูลสงสัยสามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ call center หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง พร้อมมิตร call center ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารก่อนใคร ได้ที่ลิงก์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ